บทนิยามการคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์ครับ กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ m คูณ n ขณะที่ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ n คูณ p ครับ ผลคูณของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เขียนแทนด้วย A คูณ B ครับ จะเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด m คูณ p ครับ และสมาชิกเป็นผลรวมระหว่างผลคูณของสมาชิกแถวที่ i ของ A และหลักที่ j ของ B ครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างประกอบนะครับ นี่คือเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็น A คูณ B ถูกต้องเนาะ เมทริกซ์ A ครับ มิติคือ m คูณ n ครับ ขณะที่เมทริกซ์ B ครับ มิติคือ n คูณ p ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเมทริกซ์ m คูณ p ครับ มาได้อย่างไรครับ ขั้นที่หนึ่งครับ เราต้องดูว่าเมทริกซ์ A ครับจำนวนหลักต้องเท่ากับจำนวนแถวของเมทริกซ์ B ครับ เมื่อเท่ากันแล้วครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับ จะเป็นจำนวนแถวของเมทริกซ์ A คูณอยู่กับจำนวนหลักของเมทริกซ์ B ครับ สำคัญนะครับ เมทริกซ์จะคูณกันได้จำนวนหลักและจำนวนแถวต้องเท่ากัน คือตัว n เท่ากันก่อน แล้วผลลัพธ์จะเป็นตัวหน้าสุดกับตัวท้ายสุดครับ